ว้าว ดูพริกแดงมัดนะคะ แดงมากเลย <laughs> แดงเกือบทุกเม็ดแล้ว ก็คือที่ดำๆอยู่นี่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะคะ จะได้เก็บตากแล้วค่ะ แดดก็ดีดี ช่วงนี้แดดออกทุกวันเลยค่ะ พริก <laughs> ฮาบาเนโร่นะคะ แต่ฮาบาเนโร่นี่แดงช้า ไม่รู้ว่าเขา เอ่อ โตยังไงนะ อีต้นนี้ก็ลูกใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นปีแรกที่มันปลูกนะคะ มันก็เพิ่งเคยปลูกฮาบาเนโร่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพริกไทยเนี่ยเราปลูกง่ายอยู่แล้วค่ะ แค่โรยเม็ดมันไว้มันก็ขึ้นแล้วค่ะ นี่มะเขือเทศนะคะ มัดซื้อมาใหม่ค่ะ คือเราปลูกผักเลยหน้า ปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะแปลกๆหน่อย มัน มัดไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันมีฝนตลอด แต่ว่ามันไม่ร้อน เอ่อ ก็เลย ซื้อต้นที่มันมีลูกมาแล้วเลยค่ะ แต่มันไม่แพงนะคะ ต้นละห้าแฟรงก์ ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทบ้านเรา คือแบบเราก็ได้กินด้วยนะคะ ก็จะประมาณ ซื้อมะเขือเทศหนึ่งแพ็คนี่แหละค่ะ ดอกทานตะวัน ดอกนู้นเหี่ยวแล้วนะคะ ผักบุ้งไทยของเรา โหระพา เก็บไปใช้แล้วนะคะ โหระพา ดอกมันฝรั่งนะคะ เหมือนดอกผักบุ้ง เอ๊ะ เหมือนดอกมะเขือไทยเราเลยนะคะ เหมือนมาก ดูตรงๆ เอ๊ะ ดูตรงไหนที่ดูตรงๆอ่ะ ดอกนู้นน่าจะตรงกว่า แต่ดอกมะเขือมันจะหัวทิ่มนะคะ แต่ว่าดอกอันนี้มันจะเงยขึ้นฟ้าชี้ขึ้นฟ้า มันมีมะเขือเทศสองต้นนะคะ เออ สามต้น ต้นนี้นี่ลูกเยอะ แล้วก็มีดอกให้เยอะด้วยค่ะ ต้นละห้าบาท <laughs> ต้นละห้า ดูสิ ต้นไม่สูงนะคะ ต้นพริกยังสูงกว่าอีก ต้นหอมวันที่สามนะคะ โตแล้วค่ะ แต่ยังไม่อวบนะ นี่มะเขือเทศ อุ้ยสงสัยลูกนี้ใกล้แดงละพริก โหเต็มเลย เผ็ดที่สุดในโลก พริกไทยมัดนะคะแดง อีกวันนั้นแดงพริกเม็ดเดียวฉลองพริกแดงเลย นี่เป็นต้นหอมกับผักบุ้งจีน แล้วมี ผักชีนิดหน่อยนะคะผักชีนี้ลงล่างไม่ได้เลยนะ ตัวทากกินหมดนะ ต้องอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ จะอยู่รอดปลอดภัย ชมพูชมพิงค์อันนี้ตายแล้วเด็ดทิ้งนะคะ อันไหนตายแล้วเด็ดทิ้งเลย มันจะได้ออกยอดดอกใหม่ อ๋อ ทีนี้ก็แก่แล้วทิ้ง มันจะให้ต้นนี้ ดอกนี้มันงาม ทิ้งเลย